หลังจากปัจจุบันนี้ค่ะ สปป.ลาวได้ดำเนินมาตรการหลายอย่างเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าโดยเฉพาะสินค้าไทย แต่ว่าล่าสุดนายกลาวได้เดินหน้าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับนายกของประเทศไทย ซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองค่ะ นายสอนไซ ศรีพันดอน นายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว ก็ได้พูดคุยกับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เพื่อแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ โดยสอนไซ ศรีพันดอนได้แสดงความยินดีที่ได้รับการสนทนาทางโทรศัพท์กับนายกของประเทศไทย รวมถึงยกย่องความสัมพันธ์ที่ดีงามและความร่วมมืออันดีระหว่างสองประเทศที่ก่อตั้งมานาน และมีความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง เป็นหุ้นส่วนเชิงกลยุทธ์ในการพัฒนาการเติบโตเพื่อความยั่งยืน ซึ่งอย่างไรก็ตาม นายกรัฐมนตรีไทยและลาว ได้มีการทบทวนการประชุมทวิภาคี โดยเรื่องที่ได้รับการจับตามากที่สุด ก็คือความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจในการอำนวยความสะดวกในการต่อสายไฟฟ้า ภายใต้โครงการไฟฟ้าลาว มาเลเซีย สิงคโปร์ และความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาระดับประเทศต่างๆ โดยให้กลไกความร่วมมือกลางและท้องถิ่นเป็นการแก้ปัญหา โดยการแชร์ข้อมูลอย่างต่อเนื่อง รวมถึงมีความร่วมมือกันเพื่อสร้างและสนับสนุนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมมือกัน โดยเฉพาะคณะกรรมการชายแดนไทยลาว หรือ GBC และคณะกรรมการลาวไทย โดยในส่วนเรื่องของการขายไฟฟ้าค่ะ ก็มีผู้วิจารณ์ว่าในการขอความช่วยเหลือให้ไทยเนี่ยยอมให้ลาวขายไฟฟ้าให้กับสิงคโปร์ โดยใช้สายส่งของประเทศไทย เนื่องจากลาวนั้นมีการลงทุนและมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแล้ว หรือไม่ก็อาจจะเป็นการขอผัดผ่อนระยะเวลาเกี่ยวกับการชำระหนี้ค่าไฟของสปป.ลาวที่กำลังจะมาถึงในช่วงสิ้นปีนี้ ซึ่งในการโทรมาในครั้งนี้ นายกไทยก็ใจดีค่ะ อนุมัติเงินให้กับสปป.ลาวไปเพิ่มในการสร้างศูนย์วิจัยกาแฟที่แขวงหัวพัน ซึ่งมีคนลาวหลายคนค่ะ ได้วิจารณ์เกี่ยวกับการที่นายกลาวติดต่อนายกประเทศไทย เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่นั้นเชื่อกันว่านายกลาวจะต้องมีการพูดคุยเกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือจากทางประเทศไทยอย่างแน่นอน แต่ว่าทางการก็คงจะมีการเก็บข้อมูลต่างๆให้มิดชิด เพราะว่าอยากจะรักษาฟอร์มก่อน ซึ่งความจริงในเวลานี้เรียกว่าสปป.ลาวถึงจุดที่กำลังวิกฤตทางเศรษฐกิจ เรียกว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่มีการปลดปล่อยประเทศมาเลยก็ว่าได้ โดยมีหลายคนค่ะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าตอนนี้สปป.ลาวจะหวังไปพึ่งเวียดนามก็คงจะไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เวียดนามก็กำลังเตรียมความพร้อมในการเข้าร่วมกิจกรรมทางเศรษฐกิจกับนานาชาติเพราะฉะนั้นเวียดนามได้มีการเตรียมประเทศตัวเองเพื่อผลักดันและก้าวเข้าไปสู่ระดับสากลและอีกอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นในสปป.ลาวนั้นมีสะสมมาเป็นจำนวนมากการที่จะต้องเร่งสะสางก็มีจำนวนไม่น้อยเลยเรียกว่าตอนนี้คงจะหมดยุคร่วมด้วยช่วยกันแล้วระหว่างลาวกับเวียดนามโดยก่อนหน้านี้ค่ะได้มีคนสังเกตในการติดตามข่าวสารว่าทางสปป.ลาวได้ส่งรองนายกไปเข้าร่วมประชุมกับรัสเซียโดยทางด้านรัสเซียนั้นได้เป็นเจ้าภาพในการออกค่าใช้จ่ายให้ไปร่วมฟอรัมที่วลาดิวอสต็อกซึ่งหลายๆคนบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ไปขอความช่วยเหลือซึ่งเขาบอกนะตอนนี้ขนาดคนที่อาศัยอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์เวลาจะทำอะไรก็ต้องข้ามมาทางฝั่งไทยเพราะว่าในตอนนี้สปป.ลาวนั้นไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือประชาชนในประเทศเลยและบางคนค่ะก็มองว่าในเรื่องของไฟฟ้าความคิดเห็นของนายกระหว่างสองประเทศนั้นแตกต่างกันมากๆโดยนายกไทยได้เคยพูดว่าไทยเนี่ยจะรับซื้อไฟฟ้าจากลาวทุกหน่วยซึ่งตอนนั้นคนลาวบอกว่าถ้าเกิดไทยไม่ยอมให้ส่งไฟฟ้าผ่านสายส่งไทยลาวก็จะชาร์จไฟฟ้าใส่แบตเตอรี่แล้วก็ส่งท่าเรือเวียดนามเพื่อไปส่งอย่างสิงคโปร์โดยก่อนหน้านี้ค่ะทางสปป.ลาวได้ออกมาประกาศว่าสปป.ลาวนั้นมีความได้เปรียบทางด้านภูมิศาสตร์ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติและก็มีแม่น้ำโขงไหลผ่านโดยมีพื้นที่รองรับน้ำครอบคลุมกว่า 85% ของประเทศซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากถึง 30,000 เมกะวัตต์ในอนาคตรวมถึงมีจุดเด่นที่มีโรงไฟฟ้าพลังน้ำซึ่งเป็นพลังงานสะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสอดรับกับเทรนด์ของโลกที่กำลังให้ความสำคัญทางด้านสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้ยังเป็นการผลิตไฟฟ้าที่มีต้นทุนต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับโรงไฟฟ้าประเภทอื่นๆแต่ว่าสายส่งไฟฟ้าในสปป.ลาวนั้นเป็นสายส่งไฟฟ้าในประเทศไทยทั้งหมดโดยลาวได้ประกาศว่าการบริหารจัดการโรงไฟฟ้าจากพลังงานน้ำในการผลิตกระแสไฟฟ้ามีความยืดหยุ่นและสามารถคาดการณ์ในด้านการผลิตไฟฟ้า ให้สอดคล้องกับปริมาณความต้องการในการใช้พลังงานภายในสปป.ลาวได้ โดยจะมีแนวโน้มการเติบโตที่ดี และสามารถส่งออกไฟฟ้า เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับภูมิภาคอาเซียน แต่ก็มีคนลาวหลายๆ คนค่ะ รวมถึงชาวต่างชาติได้ให้ข้อสังเกตว่าขนาดเป็นแบตเตอรี่ของอาเซียน แต่ว่าในนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของสปป.ลาว ก็ยังเกิดเหตุการณ์ที่ไฟดับค่อนข้างจะบ่อยมาก โดยที่ผ่านมาได้มีการผ่านสัญญาการจำหน่ายไฟฟ้า ภายใต้กรอบความร่วมมือหรือว่า MOU ของการซื้อไฟฟ้ากับประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย มีสัญญาอยู่ที่ 1,500 เมกะวัตต์ ประเทศกัมพูชา 6,000 เมกะวัตต์ ประเทศเวียดนาม 5,000 เมกะวัตต์ เมียนมา 600 เมกะวัตต์ มาเลเซีย 300 เมกะวัตต์ และสิงคโปร์ 100 เมกะวัตต์ โดยในปัจจุบันได้มีโครงการที่เปิดดำเนินการไปแล้วถึง 28 โครงการ โดยมีกำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้งรวมถึง 1,790 เมกะวัตต์ และล่าสุดค่ะในปีนี้สปป.ลาวก็ได้มีการเปิดตัวบริษัทสายส่งไฟฟ้าแห่งชาติลาว แต่ว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่จีนนั้นถือหุ้นกว่า 90% ซึ่งบริษัทสายส่งไฟฟ้าแห่งชาติลาว เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว กับบริษัทโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าภาคใต้จีน ที่จัดตั้งเพื่อรับสัมปทานจากรัฐบาล ในการทำโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าแรงสูงตั้งแต่ 230 กิโลโวลต์ขึ้นไปในลาว เพื่อช่วยพัฒนาระบบสายส่งไฟฟ้าของลาว ให้มีเสถียรภาพ และเชื่อมโยงโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าระหว่างลาวกับจีน รวมถึงประเทศรอบด้าน ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ ก็มีคนลาวหลายคนออกมาพูดถึงว่าเป็นประเด็นที่ทางการจีนจะเข้ามายึดระบบสาธารณูปโภคของลาว โดยเฉพาะเขื่อนไฟฟ้าแล้วก็สายส่ง ซึ่งความจริงแล้วได้ออกมาเปิดเผยว่าจะไม่มีการยึดใดๆ ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นจากทางรัฐบาลจีนหรือบริษัทจีน ซึ่งการเกิดขึ้นสำหรับโครงการนี้เป็นเพียงความร่วมมือในการพัฒนาของระบบสายส่งไฟฟ้าแรงสูงร่วมกัน ระหว่างสปป.ลาวและจีนที่มีมาอย่างยาวนาน ซึ่งอย่างไรก็ตามก็ได้มีข้อมูลออกมาเปิดเผยในภายหลัง ว่าโครงสร้างของการถือหุ้นในบริษัทสายส่งไฟฟ้าแห่งชาติลาว ได้มี CGS ซึ่งเป็นบริษัทจีนถือหุ้นถึง 90% และ EDL ที่เป็นหน่วยงานรัฐของลาวนั้น ถือหุ้นเพียงแค่ 10% เท่านั้น